สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ คืออะไร อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นี่คือ
แรม
ออเดอร์เนาะโทรศัพท์มือถือแล้วก็สินค้าต่างๆที่ลูกค้าไว้วางใจทางเพจของเราเนาะ
โอ้ ค่ะ ออเดอร์แบบเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คือมันมันคืออะไรนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
อันนี้คือ มุ้งผ้าคลุมรถแล้วก็
รับหิ้วหมดเลยนะคะ รับหิ้วหมดเลยเคเอฟ
แม้กระทั่ง เคเอฟซี
ซี ก็รับหิ้วนะคะ <laughs> ใครสนใจนี่รีบ จองกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ของนี่มันก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็เราจะมารีวิวนะคะ โทรศัพท์มือถือแล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะนำไปส่งให้ลูกค้าเร็วๆนี้นะคะทั้งเชียงตุงทั้งท่าเลยทั้งท่าขี้เหล็กนะคะท่าขี้เหล็กไม่ส่งให้เขาเหรอ
ใช่ครับ ใช่ ถ้าขี้เหล็กก็มีสามเครื่อง
ไม่ส่งให้เขาที่นั่นเหรอ
พอดีเขาจะกลับมาบ้านเนาะกลับมาบ้านในช่วงเข้าพรรษานี้ก็เลยจะไปให้ให้ตัวเขาที่
อ๋อ ที่เชียงตุง
ที่ที่ในที่ในที่ในบ้านเขาเนี่ย
ที่ไหน ในบ้านใช่ไหมอ๋อ โอเคค่ะ คือแบบเป็นกองเลยนะคะ นี่ อันนี้คือ
อันนี้โทรแค่โทรศัพท์มือถือนี่ประมาณ
ค่ะ กี่เครื่อง
สามสิบหกเครื่องนะครับ
สามสิบหกเครื่องนะคะ
ครับผมอันนี้คือโทรศัพท์มือถือคือใช้งานได้จริง ราคาประหยัด เราไม่ได้แบบเป็นการอ่าเป็นการ
บอกละ บอกราคาแล้วจะตกใจ
แบบออนไลน์ทั่วไปนะอันนี้คือเราไปส่งก่อนค่อยเก็บตังค์
ค่ะ เก็บตังค์ปลายทาง
อ่าเก็บเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างนี้นะครับเราไม่มีการโอนก่อน
ค่ะ
อ่าเพื่อความอ่าเพื่อความชัวร์เพื่อความมั่นใจต่อต่อตัวเราแล้วก็ลูกค้าด้วย
ต่อลูกค้า ค่ะ
เราจะมารีวิวแล้วก็จะมาบอกว่าสินค้าทุกตัวที่ลูกค้าสั่งจองได้จริง แล้วก็พอได้แล้วก็ค่อยค่อยจ่ายตังค์กับเราอันนี้นะคือราคานี่ถูกมากแค่หลักพันกว่านะครับถ้าใครสนใจอันนี้คือ
ค่ะ พันเท่าไหร่เอง
อ่าราคา แรมแรมหกรอมร้อยยี่สิบแปดกิกราคาแค่หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่คือถูกมากเลยถ้าเกิดเราถ้าเราซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยตามห้างร้านอะไรเนี่ยราคาเด็ดประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ถึง หกพัน บาทนะครับร้านโทรศัพท์นี่คือ
ค่ะโอ้
ทำไมถึงถูกล่ะทำไมทำไมเธอเอาโทรศัพท์มาถูกจังเนื่องจากผมเนี่ย
ของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่าคือ
ค่ะ
ดีลกับบริษัทแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานอยู่ในนั้นด้วยก็เลยสั่งจากบริษัทโดยตรงเลยมันมันไม่ผ่านในหน้าไม่ผ่านร้านค้าต่างๆอะไรอย่างนี้ครับก็เลยโทรศัพท์ก็เลยราคาก็เลยมันก็จะมันไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันพอมาปุ๊บเนี่ยเรามาขายปุ๊บ
ค่ะ อืม
เราก็ไม่ได้เอากำไรเยอะครับเราก็ได้กำไรที่หน่อยค่าขนส่งเองเพราะว่าเราก็เห็นใจสำหรับคนที่อยากมีโทรศัพท์เช่น อ่าเด็กนักเรียนเด็กเล็กที่อยากมีโทรศัพท์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่แบบไม่อยากเอางบประมาณเยอะๆเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์มือถือหลักสี่ห้าหกพันอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้คือแค่หลักพันกว่าสามารถเล่นได้นะ
ค่ะ
Facebook TikTok YouTube อะไรได้หมดที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ก็มีหลายยี่ห้อนะคะมียี่ห้ออะไรบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Oppo มี Vivo ก็มีแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบของ Oppo ก๊อปเกรด A Vivo ก๊อปเกรด A แล้วก็ อ่า <coughs> ของก๊อปของก๊อปเกรด A คือของ คล้ายๆของ อ่าอะไรอะ iPhone ก็มีนะครับแต่ว่าเราก็บอกลูกค้าตรงว่ามันเป็นของก๊อปเกรด A นะแต่ลูกค้าก็เขาบางคนก็อยากสนใจที่อยากได้จริงๆมันก็เล่นได้ทุกตัวเล่นได้ทุกตัวเลยเพราะว่าเรามาใช้จริงก่อนถึงจะมารีวิวให้ลูกค้าฟังเนาะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้สามารถแกะได้ไหม
ได้เลย
อันนี้แกะได้เลยเนาะอันนี้อันนี้
อันนี้คือที่เขาแพ็คมาคือสองเครื่อง แต่แต่เราแต่เราจะไม่แกะดูข้างในนะเราจะแกะดูว่ามันเป็นโทรศัพท์จริงไหมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยเราจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่แกะข้างในให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นโทรศัพท์จริงๆนี่คือสองเครื่อง
ไม่แกะ ค่ะ อืมเขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ
อ่ามันเป็นสมาร์ทโฟน
อ่าสองเครื่อง
จะเป็น ยี่ห้อของ
อันนี้เขาสั่งสองเครื่อง
อ่าเป็น Android เป็นของ Emo เนาะแบรนด์ของ Emo
ค่ะนี่นะคะนี่
นี่คือสองเครื่อง
ตอนนี้มาแล้วมาแล้วนะคะพร้อมส่งให้ลูกค้าค่ะแต่ก็ยังรับออเดอร์อยู่นะคะถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่
ครับ
Facebook Lady Shop นะคะแล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวนะคะนางคำอีนะคะหรือว่าทางเพจนะคะก็คือ น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ติดต่อได้หลายช่องทางมากๆเลยไม่ว่าทางไลน์ก็ติดต่อได้นะคะทางไลน์ก็ P H O N T H O N นะคะพรทนเนาะแล้วก็
สวยมากนะครับนี่เป็นกล่องเนี่ยราคามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ค่ะ
รีวิวข้างใน หนึ่งกล่องนะเนาะ
ค่ะครั้งก่อนเราก็ได้รีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
อันนี้ของ Oppo นะนี่คือแบรนด์แท้เลย
แล้วก็ ถ้าเกิด ติดต่อทางเพจทางไลน์อะไรไม่ได้ก็โทรได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก สามนะคะเบอร์โทร
อันนี้คือจะเป็นแบรนด์ของ Oppo นะครับเอ
ค่ะ
สาม เอ็กซ์ ปกติถ้าเรา
อันนี้ของแท้เลยใช่ไหม
อันนี้คือของแท้ของแท้ก็มีของก๊อป
มี
เกรด A ก็มี
มีสติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปที่เขาขายร้านค้าเหล่านี้ถ้า ถ้าคนไหนที่ดูคลิปอยู่ไปเช็คราคาจะจะอยู่ที่เรทหนึ่ง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่เราแต่เราจะขายแค่
อันนี้
สองพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
ถูกมากเลยนะคะ
อ่ามันจะมีแรมสี่จิก รอมหกสิบสี่กิกแล้วก็แรมหกกิกแล้วก็รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะแล้วแต่แล้วแต่รอมในราคานะครับเริ่มต้นที่
ค่ะ
สองพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนี่คือถ้าเราไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยเด็กอยู่ที่
ค่ะ
สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน นะครับนี่คือโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
Oppo ของแท้นะครับผม
ค่ะ
จะมีของแท้แล้วก็มีของก๊อปเกรด A ที่แบบเลียนแบบมันก็เหมือนของทุกอย่างแต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ของมันเท่านั้นเองเนื่องจากโทรศัพท์นี่มันสมาร์ทโฟนเนี่ยหน้าจอมันใกล้เคียงกันหมดครับมันหน้าหน้าจอที่เท่ากันหมดแต่ว่าบางคนที่แบบไม่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้โฟกัสที่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไร Oppo Vivo Samsung
ค่ะ
อ่า iPhone หรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้อย่างนี้กันเพราะราคาประหยัดเล่นได้เหมือนกันแต่ว่านี่คือแบรนด์ที่แบบมันเป็นแบรนด์ อ่าที่เขาออกมาใหม่เนาะไม่ค่อยรู้จักเขาเรียกว่าแบรนด์ อีโม นะครับผมแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะหน้าจอกล่องมันนี่พี่
ค่ะ ไม่ใช่
คล้ายๆกันเลย
อืม
อันนี้คือของ Oppo อันแท้อันนี้ ของที่เป็นแบรนด์ของ อีโม
อืมค่ะ
หน้าจอก็น่าจะเรทเรทประมาณเท่ากันนะครับ
ค่ะ
อ่าจะมีสามยี่ห้อนะแต่ว่าไม่รู้เป็นไหนบ้าง <coughs> ที่ตอนนี้ที่หลักๆที่เราที่ลูกค้าสั่งเยอะมากออเดอร์เยอะมากคือมีสามยี่ห้อของ Oppo แล้วก็มี Vivo แล้วก็มีของแบรนด์ของ Emo นี่นะครับผม
ค่ะ
มีสามแบรนด์ที่เราตอนนี้ที่เราวางจำหน่ายเนาะแต่แบบแบรนด์ของ iPhone Samsung ก็มีแต่ว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลานะเนื่องจากเป็นช่วงฤดูทำนา
ค่ะ
ก็ต้องไปทำนา เพิ่งอ่าเนื่องจากทำนาเมื่อวานนี้เพิ่งเสร็จเนาะก็เลยวันนี้มีมีโอกาสก็เลยรีบข้ามไปฝั่งฝั่งไทยก็เลยไปรับของมาเนาะของมาไปรับจากบริษัทโดยตรงนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ก็นี่ก็คือลูกค้าก็สั่งมานะนี่เป็นผ้าคลุมรถ
ผ้าคลุมรถอ๋อผ้าคลุมรถมีอันนี้เป็นมุ้งนะคะ
ผ้าคลุมรถอันนี้เป็นมุ้ง นี่คือสติกเกอร์ติดรถ
อ๋อสติ๊กเกอร์ติดรถ
อ่าส่วนนี้คือเค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ก็รับถ้าอยากกิน
อ่า
เค เอฟ ซี นะคะก็เนี่ยสั่งพี่นนท์ได้เลยนะคะเพราะว่าพี่นนท์เขาขายอยู่นะคะโอเคค่ะก็
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลอ๋อคุณแม่
ทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าทั้งในท่าเรือแล้วก็
อยู่คนเดียวถ้าผมไม่สั่ง
ที่เชียงตุงนะคะที่เชียงตุงเนี่ยใหม่ก็จะขึ้นไปหลังเข้าพรรษานะคะเพราะว่าอาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแล้วเนาะก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่ที่เชียงตุงนะคะหรือว่าในในท่าเรือเนาะก็จะแบบเข้าพรรษาก่อนนะคะเข้าพรรษาก่อนเพราะว่าเห็นบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ย
อ๋ออยู่แล้วก็ซื้อกับ อ๋อมันหนึ่งต้องซื้อที่ถูกไหม เดี๋ยวก็มาเอาเกี่ยวเอาคู่มาหรือสู่คู่กับเมือง อ๋อ
เรือนหน้าใช่ไหมแต่อันนี้คือเข้าเรือนนี้เลยเนาะแต่ไม่ตรงกันเนาะ
อ๋อไทยแค่ถึงแค่อ่ะ
ทุกๆครั้งนี่คือต่างแค่วันสองวันเองเนาะต่างแค่วัน
ไก่ อยู่
เดียวนะคะแต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยทำไมถึงเข้าเดียวขนาดนี้เนาะก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเข้าเดียวเนาะทำไมถึงไม่เหมือนกันเนาะคือ
ที่ก็ไทยไป กูสู่เพื่อนกันได้แหละ
แต่แต่พม่าเนี่ย
นี่รู้รู้ตอนที่ถ้าเป็นคนมามันเดี๋ยวก็มาเสร็จมาถึงมันถึงอยู่กัน
คือจะเข้าพร้อมกับที่ไทยนะ ทำไมถึงแบบมันมันคาดเคลื่อนกันขนาดนี้เนาะเข้าพรรษามันไม่ตรงกันเนาะ
อ๋อ
<laughs> นะคะโอเคค่ะก็
ซึ่งเหรอ
หลัง
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้นี่มันขายของกันอ่ะ
พรรษาวันสองวันก็จะได้รับสินค้าแล้วนะคะรออีกนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ค้าอยู่ไกลเนาะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ
ดู อ๋อประมาณนั้นแต่แต่ลูกขาย อ๋อลูกขายที่ที่กับข้าวก็เนี่ย
ไปส่งส่ง
ลูกสั่งในข้าวอะไรเนี่ย
ขนส่งไปแบบนี้เนาะมันอาจจะแบบเสียหายหรือว่าของหายอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นของสำคัญเนาะ
ได้อ๋อ
ก็เลยต้องไปส่งถึง
เป็นเครื่องครับแต่ข้าวสั่งได้สั่งได้สามสิบเดียว
ที่นะคะหมายต้องไปส่งถึงที่เลยนะคะตรงนี้คือไม่ได้ฝากรถไปถ้าฝากรถไปเนี่ยคือบางทีของหายนู่นนี่นั่นเนาะก็ไม่มีใครรับผิดชอบตรงนี้นะคะใหม่ก็เลยต้องอาสาไปส่งถึงบ้านเองเลยนะคะคือลูกค้าไม่ต้องแบบเป็นห่วงว่าจะไม่ได้ของนะคะได้ของแน่นอนค่ะเพราะว่าเงินเนี้ยไปเก็บที่ปลายทางได้เลยนะคะ
แล้วเราก็ก็แน่หน้า อ๋อ แล้วฝรั่งมันไอ้ ยี่ห้อของแอปเปิล โอเค เอาข่าวข่าว
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จักรยานไฟฟ้าก็ขายนะคะราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะคะราคาเท่าไหร่นะหาพี่นนท์ก่อน <laughs> เพราะว่าใหม่ไม่ได้เป็นคนขายใหม่เป็นคนรีวิวนะ
โทษทีครับพอดี โทรศัพท์เข้านะปกติถ้าเป็น รถจักรยานไฟฟ้าถ้าเป็นแบรนด์ของ Geberit เนี่ยมันเป็นถ้าเปรียบเทียบมอเตอร์ไซค์จริงๆก็เป็นยี่ห้อฮอนด้าเนาะคือแบรนด์แบรนด์ดังเลยแบรนด์ที่ได้รับความนิยมนะทั้งจากประเทศไทยประเทศจีนประเทศเกาหลีอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
แบรนด์ดังมากปกติเขาจะขาย rate อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่เราขายแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะพร้อมส่งถึง
ทำไมถูกจังเลย
พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเนาะเนื่องจากเราสั่งจากบริษัทโดยตรงเลย
ค่ะ อ๋อ
บริษัทที่เขามาเปิดอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
เราเราไปดีลกับเขาแล้วก็เราก็ขอส่วนลดว่า <coughs> อยากจะเอามา <coughs> มาขายดูว่า อ่าถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันบางคนก็อยากมีอาจักรยานรถจักรยานไฟฟ้าเอาไปไว้ขับให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ขับไปซื้อของตลาดขับไปทำกิจกรรมต่างๆเนาะเนื่องจาก
อืมมันก็เหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยเนาะ
ใช่ <coughs> มันดีมากเพราะว่าตัวนี้คือเริ่มนิยมใช้กันแล้วนะเมื่อกี้ผมไป
ค่ะไม่ต้องเปลืองน้ำมัน ค่ะ
อ่าไปรับของที่แม่สายเนี่ย ฝั่งตะเกียบฝั่งแม่สายเนี่ยเห็นคนขี่เยอะมากบางคนนี่ขับไปโรงเรียนเลยนะเออเท่มากเลย
ค่ะ ค่ะ เจนต้องซื้อให้เขาคันหนึ่งนะ
<laughs> ได้ได้ <laughs> วันหน้าก่อน
อืมจะได้ขี่ไปตลาดนะคะ
<coughs> ตอนนี้ตอนนี้มาถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาถึงเราจะรีวิวดูว่า
ค่ะตอนนี้ลูกค้าสั่งเครื่องหนึ่งเนาะ
อ่าลูก อ่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันจะดีจริงๆไหม
ค่ะเดี๋ยวมารีวิวคลิปหน้านะคะ
อ่า คลิปหน้าเราจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเพราะมันใช้ได้จริงถ้าไม่ดีเราจะไม่เอามาขายเนาะของดีทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะมารีวิวจักรยานนะคะจักรยานไฟฟ้านั่นเองเนาะเดี๋ยวจะไปส่ง สินค้าให้กับลูกค้าก่อนนะคะเพราะว่าลูกค้าตามแล้วนะคะว่าของยังไม่มาหรอนู่นนี่นั่นนะคะต้องรีบไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะโอเคค่ะ
อ่า ทยอยส่งออเดอร์เนาะที่ลูกค้าสั่งมา ก่อนก่อนจะจบคลิปอยากจะบอกว่ายังรับออเดอร์อยู่นะครับสำหรับพี่น้องอ่าชาวไทยเราเพื่อนๆทั้งหลายที่
ค่ะ ค่ะ
อ่าติดตามหรือว่าเห็นเห็นคลิปของเราเนาะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยเนาะ
ใช่ที่ที่
รับออเดอร์ทุกที่เลยนะคะ
ที่กรุงเทพผมก็ส่งไปสองเครื่องนะครับของกรุงเทพเนี่ยส่งไปสองเครื่องส่งไปสองเครื่อง
ค่ะ
อันนี้อันนี้บอกตามตรงเลยด้วยความซื่อสัตย์เลยว่าอ่าผมก็บอกว่าผมสั่งมาจากกรุงเทพนะเขาว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากจะอุดหนุน
<laughs> ค่ะ อืม
เขาว่าอยากจะอุดหนุน
ค่ะ
เอาผมก็เอาถ้าอยากจะอุดหนุนก็ได้จริงๆผมก็บอกตรงๆว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยผมสั่งมาจากกรุงเทพแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรป้าอยากอุดหนุนอยากอุดหนุนน้องนนท์เราว่าอ๋อถ้าอยากอุดหนุนก็ผมก็ขอบคุณมากเลยผมก็เลยสั่งไปให้สองเครื่องนะครับ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุนผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า แล้วสำหรับใครที่อยากจะสั่งออเดอร์เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าไหนไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์
ค่ะ
หรือว่าของใช้ประจำอ่าประจำวันของใช้ชีวิตประจำวันเนาะ
เอ้ย ค่ะของใช้ ในบ้านอย่างนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงทยอยลงในเพจหรือว่าในเฟซของเรานะว่าเราขายอะไรบ้างนะเพราะว่าเราขายราคาย่อมเยาเพราะว่าเราเราแค่คิดกำไรเล็กน้อยคิดจากค่าส่งเนาะเราจะไม่คิดกำไรเยอะถ้าเป็นถ้าเขาคิดกำไรเยอะจริงๆอ่ะอันนี้เขาจะขายเด็ดละสองสามพันถึงห้าพันเนาะเราแค่ขายพันพันกว่าบาทเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะกินแค่ค่าขนส่งนิดนึงเนาะ
โอเคค่ะ
ได้ค่าน้ำนมลูกอะไรแค่นี้เองนะครับไม่ได้ไม่ได้เอาเอากำไรอะไรเยอะนะครับผม
<laughs> ค่ะ แล้วก็ไปติดตามตรงที่เพจ True Daddy ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อมาในทุกช่องทางได้เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวใหม่จะลงให้นะคะเนาะโอเคค่ะ
ครับผม
ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย